สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภ เจอกับมองชี่อีกแล้วนะคะ วันนี้มองชี่มาเปิดไพ่ประจำเดือน สองห้าหกเจ็ด แหม ลืมบอกว่าเดือนอะไร ประจำเดือนพฤศจิกา สองห้าหกเจ็ด ให้กับชาวราศีพฤษภนะคะ <coughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมกันดีกว่าว่าภาพรวมของชาวราศีพฤษภในเดือนพฤศจิกา สองห้าหกเจ็ด อะเป็นยังไงกันบ้างเนาะ โอเค <coughs> โอเคค่ะ จากหน้าไพ่นะ มองชี่มองว่า ภาพรวมของชาวราศีพฤษภในเดือนเนี้ย เหมือนถ้าเจอ เหมือนเป็นเดือนที่แบบว่าถ้าทำอะไรก็คือต้องทำอะไรด้วยตัวเอง ไม่มีใครมาคอยช่วยเหลือหรือปกป้อง เป็นฟีลที่แบบว่า ถ้าอยากได้รับการปกป้องก็ <coughs> ต้องฝ่าฟันด้วยตัวเองอะ อืม มันเป็นโมเมนต์ที่แบบว่า คุณไม่ได้แบบปกป้องใคร แล้วก็ไม่มีใครปกป้องคุณ เออ มันเป็น เวย์ นั้น เป็น เวย์ ที่แบบว่าจะลงมือทำอะไรสักอย่าง ก็คือต้องลงมือทำด้วยตัวเอง แล้วผลลัพธ์จะเป็นยังไงก็ต้องเฝ้ารอด้วยตัวเอง เหมือนเป็นเดือนที่แบบว่าจะทำอะไรสักอย่างก็คือทำด้วยตัวเอง นอกจากทำด้วยตัวเองแล้วอะ ก็มองว่า พอคุณทำอะไรไม่ถูกใจคนอื่นน่ะ คนอื่นเขาก็อาจจะพูดอะไรไม่ดีๆใส่อะไรแบบเนี้ย ซึ่งมันก็กลายเป็นเรื่องที่ตลกดีนะ แบบตัวคุณทำอะไรด้วยตัวเองทุกอย่าง แล้วทำไมเขาถึงมาว่าคุณได้ล่ะ อะไรแบบเนี้ย อืม เป็น เวย์ นั้นได้เลยแบบว่า คือบางคนน่ะก็ toxic ใส่คุณหนักมาก แต่บางคนก็พยายามที่จะทำดีด้วย ซึ่งทำดีเนี้ยไม่แน่ใจว่าหวังผลไหมสำหรับบางคน บางคนก็เข้ามาเพราะหวังดีจริงๆ แต่บางคนก็เข้ามาเพราะแบบหวังดีแบบหวังผลน่ะ เออ แบบมีผลประโยชน์ร่วมกัน หรือว่ามองว่าคุณน่ะทำประโยชน์ให้กับเขาได้ เขาก็เลยมาหวังดีใส่คุณ อืม เป็น เวย์ นั้น แล้วก็มองว่าปัญหาอุปสรรคในเดือนเนี้ยก็ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่ เป็นสถานการณ์เดิมที่ต้องเจอ เหมือนต้องรับมือแก้ไขอยู่แล้ว หรือว่าอาจจะเป็นการที่แบบ อาจจะเป็นปัญหาคาราคาซังมาอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เพราะว่ามันก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรต่อการดำเนินชีวิตใน ในเดือนนี้เท่าไหร่ แต่แค่มองไว้ว่าแบบ เออ มันมีเรื่องที่ยังแก้ไม่ได้นะ อะไรแบบเนี้ย มากกว่า เราก็ไม่จำเป็นต้องไปนั่งโฟกัสอะไรขนาดนั้นนะ เพราะว่ามองว่ามัน ปล่อยไปก่อนอะ อืม มันยังไม่ถึงเวลาที่ต้องไปนั่งแก้ไขอะไรแบบนี้ แต่ตอนนี้แค่ต้องแบบจัดการตัวเองให้ดีที่สุด แล้วก็ไฟต์กับการงานให้ดีที่สุดแค่นั้นเอง เพราะว่ามันไม่มีใครแบบยื่นมือมาช่วยเหลือ แล้วก็มองว่าอาจจะเป็นเดือนที่แบบว่าต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือว่าด้วยความที่มันไม่มีใครมาคอยช่วยเหลือคุณน่ะ ตัวคุณเองอาจจะต้องพยายามนิดนึง พยายามที่จะศึกษาค้นคว้าหาความรู้ให้ดีกว่าเดิม หรือว่าหาอะไรใหม่ๆ ช่องทางใหม่ๆให้กับตัวเอง เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพื่อตัวเอง เพราะว่าพอมันไม่มีใครแบบว่าให้ปรึกษา มันก็จะกลายเป็นว่าตัวคุณเองอะต้องดิ้นรนทุกทางเพื่อให้ตัวเองอยู่รอด มันจะเป็นเวนี้เลย เป็นเดือนที่แบบว่าพึ่งพาใครไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันไม่มีใครแบบว่าให้ความช่วยเหลือคุณได้ หรือว่าเขาเองก็ไม่ได้มีความรู้ขนาดนั้นอะไรเงี้ย มันก็กลายเป็นว่าตัวคุณเองต้องไปศึกษาหาความรู้ให้กับตัวเอง แล้วดีไม่ดีอะ ศึกษาไปศึกษามาก็คืออาจจะเจอช่องทางในการทำเงินใหม่ๆ หรือว่าอาจจะได้แนวทางในการทำงานในทางอื่นก็ได้ อาจจะเปลี่ยนสายงานก็ได้สำหรับบางคน แล้วก็มองว่าพอเหมือนช่วงเนี้ย ช่วงต้นเดือนอะ แบบอุปสรรคปัญหาหรือว่าการฝ่าฟันคุณผ่านพ้นมาด้วยได้ด้วยตัวเองอะ มันทำให้คุณเติบโตขึ้น มันทำให้คุณเติบโตขึ้น ทำให้คุณแข็งแกร่งมากขึ้น อืม แต่ความแข็งแกร่งของคุณน่ะยังมีความแบบว่าสุภาพอ่อมน้อมถ่อมตนนะ ยังแบบรู้จักกาลเทศะในการเข้าสังคม เรามองว่าเป็นแบบนั้น แล้วก็มองว่าแบบเหมือนถ้าใครร้ายมาก็คือพร้อมขย้ำ แต่ว่าถ้าใครดีมาก็ดีกลับ หรือว่าแบบมันเป็นเวที่แบบว่าคุณไม่ตีสองหน้าเข้าหาใครอะไรแบบเนี้ย หรือว่าใครมาว่าร้ายอะ คุณอาจจะมองแรงใส่ หรือว่าอาจจะพูดด้วยวาจาที่แบบว่าเป็นคนมีการศึกษาด้วยความศึกษามาดีแล้ว เป็นไง เอาความรู้เข้าสู้ไปเลยจ้ะอะไรเงี้ย ก็คือเหมือนพูดในโมเมนต์ที่แบบว่าทำให้เขาสะอึกอะว่าแบบ อืม พูดยังไงให้โดนด่าอะไรแบบเนี้ย เออ ทั้งๆที่ไม่มีคำด่าฟีลนั้นได้ แล้วก็มองว่ามันอยู่ในจุดที่แบบว่าเดือนนี้อาจจะต้องมีความลังเลในเรื่องของการตัดสินใจอะไรบางอย่าง ไม่แน่ใจว่าอาจจะมีใครมายื่นแนวทางหรือว่าให้คุณต้องแก้ไขปัญหา ปัญ ปัญหาอะไรสักอย่างหรือเปล่า แบบอาจจะต้องเลือกสองทาง หรือว่าอาจจะเป็นงานสองโครงงานที่แบบคุณต้องเลือกเองว่าจะแบบจะไปซ้ายหรือไปขวา จะเลือกงานที่หนึ่งหรือว่าเลือกงานที่สองอะไรแบบเนี้ย แล้วมันทำให้คุณตัดสินใจไม่ได้เลือกไม่ได้ว่าจะเอายังไงต่อดี อืม แต่เรามองว่ามันก็ ไม่ว่าจะเลือกทางไหนอะ มันก็คือส่วนมากจะเป็นปัญหาเรื่อง toxic เรื่องผู้คนมากกว่า ไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหนอะ ยังไงคุณก็หนีไม่พ้นเรื่องคำพูดหรือว่าความ toxic ของผู้คนรอบข้าง ถ้าคุณสามารถปล่อยวางมันได้ หรือว่าคุณทำเป็นไม่สนใจมันได้อะ มันจะส่งผลลัพธ์ที่ดีต่อคุณมากๆเลยนะ อืม แล้วเราก็มองว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทุ่มเทพยายามมา มันจะเห็นผล ถ้าคุณพยายามแบบมากๆสุดๆอะไรแบบเนี้ย ไม่แน่หัวหน้าจะเห็นผล อาจจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำ ตำแหน่ง หรือว่าอาจจะมีการอัปฐานเงินเดือน เพิ่มเงินเดือนได้ หรือว่าอาจจะนำงานที่แบบว่าได้ค่าคอมมิชชั่นมาให้กับคุณก็ได้ อยู่ที่ว่าแบบเหมือนสิ่งที่คุณทำไปอ่ะ มันจะส่งผลไปใน way ไหน ซึ่งมันจะทำให้ ผลตรงนั้นน่ะ มันเติบโตขึ้นมากกว่าเดิม มันเหมือนกับว่ามีความก้าวหน้าในเรื่องของการเงินหรือการงานมากขึ้น หรือว่ามีความก้าวหน้าในสิ่งที่คุณแบบได้ลงมือทำไป แต่ว่าอาจจะต้องแลกมาด้วยแบบการเสียอกเสียใจ การแบบรับฟังคำพูดที่มัน toxic หรือว่าแบบทำอะไรแล้วคนแบบไม่พอใจอะไรแบบเนี้ย ด้วยความที่แบบพอคุณเติบโตขึ้น คุณเก่งขึ้น คุณ คุณมีความรู้ขึ้น มันก็อาจจะมีคนอิจฉาริษยาเป็นเรื่องปกติเนาะ อืม เพราะงั้นน่ะ บางทีถ้าเขาพูดจาไม่ดีก็ต้องดูว่า เขาพูดเพราะหวังดีหรือพูดเพราะหวังร้าย บางคนแบบว่า toxic ใส่คุณเพราะอะไร เพราะว่าเขาอิจฉาคุณอะไรแบบเนี้ย บางทีก็ต้องปล่อยไป เพราะว่าเราไม่สามารถแบบไปห้ามปากพวกเขาได้ใช่ไหม อืม เพราะงั้นก็เลือกที่จะแบบไม่รับฟัง หรือว่าถ้าอยากตอบกลับก็ตอบกลับด้วยคำพูดดีๆ คำพูดที่ทำให้เขารู้สึกแบบ เฮ้ย นี่มันด่าฉันด้วยภาษาผู้ดีใช่ไหม อะไรแบบเนี้ย เออ เป็นเวนั้นไปเลย ให้มันเจ็บจึกแบบนั้นแทนเนาะ เพราะว่ารู้สึกว่าแบบนั้นมันเจ็บกว่าคำหยาบคายอีกอะ อืม โอเค เดี๋ยวเรามาดูเรื่องการงานเจาะลึกกันดีกว่าว่าการงานเจาะลึกมีอะไรที่แบบว่าไพ่อยากบอกไหมเอ่ย ในเรื่องของการงาน มองว่าอาจจะมี งานอะไรสักโปรเจกต์หนึ่งที่แบบโยนมาปึ้ง อาจจะเป็นงานใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆ หรือว่าโปรเจกต์งานที่ต้องมีการแข่งขันกับผู้คนอะไรแบบเนี้ย เออ มันเป็นงานที่แบบว่าส่งผลกระทบ แบบ ความมั่นคงในเรื่องของการงานของคุณเลยนะ อาจจะแบบเป็นงานใหม่ที่ทำให้กระทบกับงานประจำวันที่ทำอยู่ หรืออาจจะกระทบกับเพื่อนร่วมงานที่แบบว่า เฮ้ย ฉันอยากได้งานนี้ทำไมเธอถึงได้ อาจจะเป็นฟีลนี้ก็ได้ แล้วเราก็มองว่าตัวคุณน่ะ ในเรื่องของการงานไปขอความช่วยเหลือใครไม่ได้นะ เพราะว่าไม่มีใครช่วยเหลือ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร อืม แต่ว่าแบบอาจจะแบบ เขาไม่มีความรู้ด้านนี้หรือเป็นสายงานใหม่เลย ก็เลยแบบไม่มีใครแบบสามารถช่วยเหลือคุณได้ แต่เรามองว่าแบบไม่มีใครสามารถช่วยเหลือคุณได้เลย คุณไปขอความช่วยเหลือใครก็ไม่มีใครให้ความช่วยเหลือ แต่มองว่าจะมี ผู้ใหญ่หรือว่าอาจจะมีคนที่แบบว่า ตำแหน่งที่สูงกว่าคุณนิดนึงอ่ะ จะให้คำปรึกษาคุณได้ดีนะ อืม สมมติถ้าคุณแบบว่าต้องการคำปรึกษาอะไรแบบเนี้ย หรือแบบต้องการประสบการณ์ในสายงานที่เขาทำอะไรแบบเนี้ย เรามองว่าเขาจะให้คำปรึกษาคุณได้ดีมากๆเลย แล้วก็อยู่ในช่วงในเรื่องของการงาน เรามองว่าอยู่ในช่วงของความที่ เป็นการ balance balance จากการทุกอย่างให้มันลงตัวเข้าที่เข้าทางเนาะ อืม อาจจะต้องปรับตัวสักนิดหนึ่ง อาจจะเป็นเพราะว่าได้งานใหม่มา อาจจะมี connection คนนี้อาจจะเป็น connection ของคุณก็ได้นะ connection ในเรื่องของอะไร อาจจะแบบทำงานแบบร่วมแผนกอะไรแบบเนี้ย อ่า อาจจะทำสองแผนกร่วมกัน ก็เลยแบบว่าสามารถพูดคุยกันได้ กับเพื่อนร่วมงานของคุณ หรือว่าทีมงานของคุณที่แบบคุณไปขอความช่วยเหลือ เรามองว่าแบบเขาไม่คิดที่จะ ที่จะช่วยคุณน่ะ เออ แต่อันเนี้ยอาจจะเป็น connection อื่นๆก็ได้ที่แบบว่าเขาให้ความช่วยเหลือคุณเนาะ อืม อาจจะเป็นคำปรึกษาอะไรแบบเนี้ย สามารถพูดคุยได้ แล้วก็มองว่าตัวคุณต้องปรับอะไรเยอะมาก อาจจะแบบเข้างานสังคมมากขึ้นหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นการแบบปรับเปลี่ยน ถ้าทำงานร่วมกับแผนกอื่น อาจจะต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานหรือเปล่า หรือว่าต้องสื่อสารกันมากขึ้นไหม ประสานงานกันมากขึ้นไหม อาจจะเป็น เว นี้ก็ได้ อืม แล้วก็มองว่าความลับบางอย่างอะ พยายามอย่าพูดให้มันเยอะนะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าใครหวังดีกับคุณ ใครหวังร้ายกับคุณ อืม เพราะว่าไพ่บอกว่าให้เก็บเก็บไว้บ้าง อะไรที่มันสำคัญน่ะ ไม่ต้องพูดหมด ไม่ต้องบอกหมด เพราะบางทีมันอาจจะมีคนหวังร้ายอะไรแบบเนี้ย เขารอจังหวะที่แบบคุณพูดทุกอย่างอะไรแบบเนี้ย แล้วก็แบบเตะตัดขา หรือว่าเลื่อยขาเก้าอี้คุณอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เนาะ อยากให้ระวังตรงนี้นิดนึงในเรื่องของการงานเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการเรียนให้กับบางคนที่แบบ อ่า ไปเรียนเสริม หรือว่ากำลังอยู่ในวัยเรียนเนาะ มองว่าเป็นเดือนที่หนักมากนะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้คือแบบว่า หนักแบบหนักหน่วงมาก อาจจะแบบกำลังจะเตรียมสอบ หรือว่าถึงเวลาที่แบบต้องมีการเปลี่ยนแปลง หรือว่าอาจจะแบบเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ แล้วมันแบบหนักหน่วงมากๆในเรื่องของการเรียน แล้วก็มองว่าอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งแบบว่าทะเลาะกับเพื่อนไหม หรือว่าแบบไม่ชอบครูที่แบบเขาสอน อืม หรือว่าคุณไม่เปิดใจที่จะเรียนวิชานี้ไหม อาจจะเป็นเวนั้นได้เหมือนกัน แล้วก็มองว่าถ้าอยากให้ผลการเรียนออกมาดี หรือว่าอยากให้การแบบ หรือว่าอยากให้สิ่งที่เรียนอะมันดีอะ คุณต้องนึกถึงความกระตือรือร้นในวัยเด็กอะ ที่แบบว่าแสวงหาอยากรู้นู่นอยากรู้นี่อะไรแบบเนี้ยในสิ่งที่เรียนอยู่ มันจะทำให้คุณมี energy แล้วก็พลังงานดีๆอะ แบบในการอยากเรียน อยากเรียนรู้ แล้วผลลัพธ์มันจะออกมาดีมาก มันจะไม่รู้สึกว่าหนักเลยกับสิ่งที่ทำ สิ่งที่เรียน อืม มองว่าเป็นแบบนั้น แล้วคือโชคชะตาก็คือเปิดโอกาสให้กับคุณแล้วนะ ถ้าคุณตั้งใจที่จะเรียน คุณกระตือรือร้นที่จะทำมันอะ คือไพ่มันจะแบบไปในเวที่ดีเลยอะ อืม มันจะไปในทางที่แบบว่าไม่สามารถให้แบบ <coughs> มันจะไม่สามารถที่แบบทำให้มันล้มเหลวได้เลย เออ มันจะแบบไปในทางที่ดีแบบวางแผนมาดีแล้วถึงเป้าหมาย คือถ้าคุณวางแผนมาว่า โอเค ถึงแม้ตอนแรกมันจะหนัก ฉันจะไม่ชอบวิชานี้ ฉันจะไม่ชอบอาจารย์คนนี้ อะไรแบบเนี้ย อืม แต่ถ้าคุณแบบเริ่มต้นกระตือรือร้น มีความแบบสนุกกับวิชาที่เรียน มีการวางแผนในสิ่งที่ทำ ว่า เออ เป้าหมายของการเรียนนี้คือเอาไปใช้อะไร เอาไปทำอะไร อะไรแบบเนี้ย เรามองว่าคุณน่ะจะถึงนะ จะถึงเป้าหมายในสิ่งที่คุณคิดที่คุณหวังเนาะ โอเคค่ะ ต่อไปขอดูในเรื่องของการเงินหน่อยค่ะ ในเรื่องของการเงินบางคนอาจจะเสียเงินไปกับเด็กไหม อาจจะแบบไปดูคอนเสิร์ตของคนที่อายุน้อยกว่า หรือว่าอาจจะเสียไปกับพวกอาร์ตทอย figure ใดๆ หรือว่าของเล่น หรือว่าเสื้อผ้าที่ดูแบบเด็กๆ คือคุณจะเสียอะไรที่แบบว่าเกี่ยวกับเด็กๆอะค่ะ อืม เป็น เวย์ นั้น หรือว่าอาจจะเสียไปกับลูกอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน หลานอย่างเงี้ย เสียค่าของกินที่แบบของเล่นแบบ แอกทิวิตี ใดๆที่แบบเด็กอยู่เยอะๆอะไรแบบเนี้ย ก็อาจจะเป็นพวกนั้นได้เหมือนกัน แล้วก็มองว่าคุณมีเรื่องให้ต้องจับจ่ายใช้สอยเยอะมากๆ มันก็เลยทำให้แบบว่า อืม การเงินของคุณในช่วงนี้คือส่วนมากแบบเป็นราย รายแบบ รายจ่ายมากกว่ารายรับ อืม เป็น เวย์ นั้น แล้วก็อยากให้ระวังการแบบหยิบยืม ถ้าใครมาขอยืมเงินอะไรแบบเนี้ย ก็อยากให้ระแวดระวังไว้ก่อน ระวังการโดนหลอกเนาะ อืม หรือว่าหลอกให้ลงทุนใดๆอะไรแบบเนี้ย ก็อยากให้ระวัง ในเดือนนี้คืออยากให้ระวังในเรื่องของการใช้จ่ายมากๆเลย อืม ส่วนเรื่องของรายรับมองว่าถ้าคุณมีแฟน ก็อาจจะมีใครแบบว่าเปย์คุณด้วยความเสน่หา อาจจะแบบชวนไปเดต ชวนไปกินข้าวแล้วจ่ายให้ แต่ว่าไม่ใช่การแบบช่วยเหลือในเรื่องของการเงินขนาดนั้นเนาะ อืม แล้วก็ไม่ใช่การแบบให้เงินแบบหลายบาทอะไรแบบเนี้ย เออ แต่ว่ามันเป็น เวย์ แบบว่าให้เพราะว่าเสน่หา เสน่หาคือการซื้อของให้แบบเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า นาฬิกาอะไรใดๆ ได้หมดไม่ว่ากัน อืม ประมาณนั้น แต่อยากให้ระวังเรื่องของการลงทุน การใช้จ่ายใดๆที่แบบว่าอาจจะใช้จ่ายมากกว่าที่คิด คือวางแผนไว้ตอนเมื่อก่อนเนี้ย อาจจะเป็นคนวางแผนรายรับรายจ่าย แต่พอเป็นเดือนเนี้ย แบบอุ๊ย อันนั้นก็อยากจ่าย อันนี้ก็อยากจ่ายอะไรแบบเนี้ย อืม ก็อยากให้ระวังตรงนี้ไว้นิดนึง แล้วก็อยากให้ระวังแบบว่า การชักชวนไปลงทุน อันนี้คือเด่นมาก เด่นในเรื่องของแบบว่าการถูกหลอกอะ การถูกหลอกไปลงทุน หรือว่าการโดนหลอกให้ ให้ใช้จ่ายอะไรแบบเนี้ย อืม เป็นไปได้นะ หรือว่ามีคนแบบว่าขอหยิบยืมเงินแล้วไม่คืนเงิน ก็คือชิ่งไปเลยอะไรแบบเนี้ย อยากให้ระวังเรื่องนี้นิดนึง ส่วนรายรับก็คือได้มาเข้ามาปกติ อืม แต่ว่ารายจ่ายมันจะออกไปเยอะหน่อยในช่วงนี้เนาะ อืม โอเค ต่อไปขอดูในเรื่องของความรักค่ะ ความรักคนโสดของชาวราศีพฤษภเป็นยังไงบ้างเอ่ย โสดแบบโสดสนิทนะคุณ โอเค สำหรับบางคนมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามากะทันหัน อาจจะมีคนเข้ามาหาโดยที่แบบไม่ทันตั้งตัว แล้วคนคนนี้ก็แบบชัดเจนมั่นคงแบบว่าคุณตั้งรับไม่ทันอะไรแบบนี้ แล้วแบบไม่ ยังไม่อยากโฟกัสขนาดนั้นหรือเปล่า เหมือนแบบตัวคุณน่ะไม่ได้อยากโฟกัสในเรื่องของความรักขนาดนั้น อย่าเข้ามาแบบจริงจังขนาดนี้สิ ฉันตั้งรับไม่ทัน ฉันแบบ ดีไม่ดีตัวคุณอาจจะแบบถอยห่างก็ได้ หรือว่าอาจจะวางตัวแบบว่าฉันมีแฟนแล้วฉันมีคนคุยเยอะ อย่าเข้ามาหาฉัน อะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะ เออ ดูจาก เวย์ นะ อ่ะ คนคนนี้เป็นได้ที่ว่าในเรื่องของความรักมองว่าอาจจะแบบเข้ามาเพราะแบบหลงเสน่ห์คุณจากรูปลักษณ์ภายนอก หรือว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ จนเขารู้สึกว่า ฉันชอบ อยากได้คนนี้อะไรแบบเนี้ย หรือว่าดีไม่ดีบางคนอาจจะเป็นคนเก่าๆที่เข้ามาอยู่แล้ว วนเวียนในชีวิตอยู่แล้วอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะ อืม เป็นเวนั้น แต่มองว่ามีการเปลี่ยนแปลงจริงๆ สำหรับบางคนที่แบบว่าไม่ได้มองเรื่องของความรัก แต่มองในเรื่องของการนัดเจอกันอะไรแบบเนี้ย ก็มีโอกาสได้แซ่บนะ อืม สมมุติถ้าแบบ เออ แบบความรักคนโสดเป็นไงอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบ อ่า สมมุติถ้าใครมองในเรื่องของความแซ่บกัน ก็มองว่ามีโอกาสได้แซ่บ อยู่ที่ตกลง อืม อยู่ที่ตกลง แต่ก็อยากให้ป้องกันเพราะว่าระวังเบบีจะมาโดยที่ไม่รู้ตัว โอเคปะ คนโสดเนาะ อืม ขอทักนิดนึงในเรื่องนี้ โอเค แล้วก็ถ้าใครเปิดใจ ก็อยากให้ดูดีๆว่าเข้ามาเพราะมั่นคงไหม เพราะมองว่าอาจจะไม่ได้เข้ามาแค่คนเดียว อืม อาจจะมีคนเก่าแล้วก็คนไม่เก่า อาจจะมีคนที่มั่นคง แล้วก็คนที่หลงเสน่ห์อะไรแบบเนี้ย อาจจะเป็นเวนั้นอยากได้แค่ร่างกาย ฟีลนั้นเนาะ อืม ก็ประมาณนี้สำหรับคนโสดเนาะ โอเค ขอดูสถานะไม่ชัดเจน คนโสดสถานะไม่ชัดเจนเนาะ คนที่สถานะไม่ชัดเจน เรื่องเครียดๆทุกอย่างที่แบกรับเอาไว้ก็คือจะได้รับ จะได้รับการปลดปล่อย อืม แล้วก็จะมีการแบบว่าคุยกันลงตัวมากขึ้น อืม ด้วยความที่สถานะไม่ชัดเจนก็อาจจะมีความคุยกันลงตัวตัดสินใจได้แล้วว่าจะเอายังไงให้อิสระซึ่งกันและกันฟีลนั้น อ่า ถ้าจะพยายามที่จะขยับขยายเลื่อนความสัมพันธ์ก็ดูๆกันไปก่อน อ่า ดูๆกันไปก่อนว่าโอเคไหม ตกลงได้ไหม แบบว่าเรื่องที่เคยฝังใจหรือเรื่องที่เคยเจ็บปวดอะผ่านไปได้หรือยัง ถ้าเรื่องที่ฝังใจหรือว่ายังเจ็บปวดอยู่ยังไม่ผ่านไปได้อย่างเงี้ย ก็อาจจะแบบเป็นเพื่อนกันไปก่อน ก็อาจจะให้อิสระซึ่งกันและกันไปก่อน ให้อยู่ความสัมพันธ์ที่แบบไม่ชัดเจนกันไปก่อนเนาะ อะไรอย่างเงี้ย อืม มันเป็นเวนั้น มันเป็น เวย์ ที่แบบว่าไม่ได้มีอะไรให้หนักใจอยู่แบบนี้ก็สบายใจดี แฮปปีดี แล้วก็แบบ เออ ก็อิสระซึ่งกันและกัน อยากไปไหนก็ไป อยากเดินทางยังไงก็ไป เออ แบบ อะ อยากไปคุยกับคนอื่นก็คุย คุยได้ไม่ว่ากัน เพราะอะไร เป็นคนคุยนี่ ยังไม่มีสถานะนี่ ไปได้ เพราะอะไร เพราะว่ายังเจ็บช้ำจากเรื่องเก่าๆอยู่ มองว่ายังเจ็บช้ำกับเรื่องเก่าๆอยู่ ก็เลยรู้สึกว่า เออ ไม่ต้องไปคาดหวังมากหรอกความสัมพันธ์นี้ เป็น เวย์ นั้นเนาะ โอเค ต่อไปขอดูคนมีคู่หน่อยค่ะ ความรักคนมีคู่ ความรักคนมีคู่ สำหรับบางคู่นะ มองว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบว่ารวดเร็ว คือยังไง อาจจะเป็นโมเมนต์ที่แบบว่าตั้งหลักได้แล้วว่าจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง อยากไปอยู่ใน เวย์ ของการใช้ชีวิตคู่ อยากแต่งงานแล้ว อาจจะมีการหมั้นหมายเนาะ แบบสายฟ้าฟาดแบบว่า เอ๊ะ หรือว่าแบบอยากมีลูกก่อน อะไรเงี้ย แล้วลูกมาพอดี เราก็แบบ เออ เนี่ยลูกมาแล้วแต่งงานกันเถอะ อะไรแบบนี้ อาจจะเป็น เวย์ นี้ก็ได้ แบบทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจอาจจะเป็น เวย์ นี้ หรือบางคนก็อาจจะมี แพลน แพลน วางไว้แล้วว่า เนี่ยอยากแต่งงานช่วงเนี้ยแหละ เป็นช่วงที่ดี ก็อาจจะขอแต่งงานเลย อ่า มองว่าแบบเงินเก็บหรือว่าอะไรที่แบบว่าวางแผนไว้แล้วอะ มันน่าจะเป็น เวย์ ที่แบบว่าอาจจะวางแผนไว้แล้วว่า เออ เนี่ยถ้าเก็บเงินได้สักระยะหนึ่งอะ เราจะขอเธอหมั้นขอเธอแต่งงานนะ โดยที่จะได้ไม่เดือดร้อนแบบคนที่บ้าน ก็คือเก็บเงินใช้เงินตัวเองเนี่ยแหละจัดงานแต่งประมาณนั้น เป็น เวย์ นี้ได้ ไม่มีอะไรให้เครียดเลยในเรื่องของความรักเนาะ ของคู่นี้ของกองนี้ มองว่าแบบเป้าหมายสิ่งที่วางไว้อะจะเป็นไปตามนั้น ก็คือสมมุติถ้าอยากให้เป้าหมาย อยากให้ความสัมพันธ์ไปในเชิงที่แบบว่าถึงขั้นแต่งงานก็คือกำลังจะถึงนะ อุปสรรคปัญหาหรือว่าบาดแผลที่เคยเจอมาประสบการณ์ที่อยู่ร่วมกันมา มันก็คือหล่อหลอมทำให้คุณไปถึงเป้าหมายที่คุณคาดหวังไว้ อ่า เป็น เวย์ นี้สำหรับคนมีคู่ ต่อไปขอดูของคนแต่งงานค่ะ สถานะคนแต่งงานเป็นยังไงบ้างคะ คนแต่งงานมองว่ามันอยู่ในจุดที่แบบว่าแสวงหาอะไรอยู่ ก็คือเหมือนกับว่า เหมือนหาเป้าหมายให้กับตัวเอง หาเป้าหมายให้กับครอบครัว กำลังเรียนรู้อยู่ว่าชีวิตคู่อะใช้ยังไง แล้วก็ อ่า เรามีชีวิตคู่แล้ว เราศึกษาแล้วว่าเราจะเอายังไงต่อ แล้วตัดสินใจยังไงเพื่อให้ความสัมพันธ์มันมีความมั่นคง หรือว่า เนี่ยแต่งงานแล้วมีลูกแล้ว ฉันจะทำยังไงให้มันมั่นคงได้มากกว่านี้ ทำยังไงให้ไม่ลำบากในอนาคต มันเป็น เวย์ นั้นแล้วนะ อืม มันเป็น เวย์ นั้น ในเรื่องของความรู้สึกก็คือมีความเอาใจใส่กันซึ่งกันและกันตลอดเวลาอยู่แล้ว คือมีความเป็นห่วงเป็นใย กลับบ้านดึก เออ เป็นไงบ้างงานหนักไหม โอเคไหม ก็คือมีการแบบพูดคุยกันตลอดเวลา มีความมั่นคงในเรื่องของความรู้สึกก็คือไม่ค่อยห่วง แต่มันจะเป็นโมเมนต์ที่แบบว่า เออ ในเรื่องอื่นๆอย่างเงี้ย แบบกำลังหาช่องทาง อาจจะหาแนวทางว่าจะเอายังไงต่อกับชีวิตคู่ชีวิตรักนี้อะไรแบบเนี้ย ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะไปยังไงต่อ วางแผนยังไงต่อ แต่ว่าความมั่นคงในเรื่องของความรู้สึกหรือว่าการเอาใจใส่กันคือไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง แล้วก็อาจจะน่าเป็นห่วงหน่อยในเรื่องของการงาน อาจจะแบบมีการวางแผนว่าจะทำธุรกิจไหม อืม บางคนอาจจะแบบหาช่องทางใหม่ๆ แต่ว่ายังไม่เจอโอกาสใหม่ๆในการทำงานสักทีอะไรแบบเนี้ย อาจจะเป็นเวนั้นได้ หรือบางคนแบบเอออยากเริ่มต้นงานใหม่ไม่อยากทำงานเดิมแล้วอะไรแบบเนี้ย ก็มีเหมือนกันในเรื่องของชีวิตคู่เนาะ คนแต่งงานก็ประมาณนี้ ไม่ได้มีอะไรหวือหวาขนาดนั้นเนาะ อืม ไม่ได้มีอะไรให้ต้องระวังขนาดนั้นด้วย ก็เลยแบบ อืม ไม่รู้จะพูดอะไรก็ประมาณนี้ละกัน โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่แนะนำอยากบอกอะไรกับชาวราศีพฤษภบ้างเนาะ โอเค ไพ่บอกว่าให้ balance ชีวิตตัวเอง ให้ balance ชีวิตตัวเองให้ดีสำหรับคนชาวราศีพฤษภเนาะ อืม ให้ balance ชีวิตตัวเองให้ดีฝึกฝนทั้ง ทั้งการกระทำแล้วก็ความรู้สึก อืม มันเป็น way ที่แบบว่าบางทีอะ เรากระทำอะไรสักอย่างหรือว่าพฤติกรรมเราอะคือเข้มแข็งแล้วแหละ แต่เหลือในเรื่องของจิตใจว่าบางทีจิตใจเราอาจจะยังเข้มแข็งไม่เพียงพอ อืม ไพ่ก็เลยบอกว่า อ่า เราอาจจะต้องฝึกฝนในเรื่องของจิตวิญญาณ หรือว่าแบบความรู้สึกของตัวเรานะ ให้มันเข้มแข็งกว่านี้ อาจจะแบบอะไรที่มันไม่สำคัญกับชีวิตก็ปล่อยวางได้ก็คือปล่อย อย่าไปคาดหวังกับคนอื่น อย่าไปคาดหวังว่าคนอื่นจะต้องมองเราดี เพราะว่าคนเราไม่สามารถคาดหวังให้คนอื่นมองว่าเราดีได้ ถึงแม้เราจะเป็นคนดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบเนี้ย มันก็ไม่มีทางที่เขาจะมองว่าเราเป็นคนดีได้เพราะอะไร เพราะว่าเขามีความคิดลบ อืม พอเขามีความคิดลบเขาก็จะไม่คิดกับเราดีแหละ เขาจะคิดกับเราในแง่ลบแหละ เออ มันจะเป็นเวนั้น เราบางทีเราไม่ต้องไปสนใจสายตาคนรอบข้างหรือไปแคร์มากมายหรอกว่าเขาจะมองเรายังไง ปล่อยให้เขามองไป ในเมื่อเราเจอเขาบางทีเจอกันแค่ไม่กี่นาที เจอกันแค่ไม่กี่วันก็คือจบแล้ว ก็แบบไม่ได้สานต่อ หรือบางทีแบบ อ่า เราลาออกจากงานนี้เราไปทำงานใหม่ เราก็ไม่ได้เจอคนประเภทนี้แล้วอะไรแบบเนี้ย บางทีก็ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากมายเนาะ หรือว่าอาจจะต้องทำให้จิตใจตัวเองเข้มแข็ง สมมุติถ้ายังต้องวนเวียนอยู่กับการทำงาน หรือว่าต้องเจอกันตลอดอะไรแบบเนี้ย ก็อาจจะต้องทำให้ตัวเองเข้มแข็งโดยการที่แบบว่าไม่สนใจคำพูดที่มันไม่ดีกับตัวเรา เรารับแค่พลังงานดีๆพอ ส่วนพลังงานไม่ดีก็ส่งคืนเขาไปประมาณนั้นก็ได้เนาะ เออ ก็คิดขำๆไปเนาะ อืม แล้วก็บอกว่างานอะไรที่แบบ ที่มันน่ากลัวแบบ แบบเหมือนคุณกลัวไปก่อนอะไรแบบเนี้ย เขาก็อยากจะเตือนว่าทำไปเถอะ ก้าวข้ามผ่านความกลัว ถ้าคุณก้าวข้ามผ่านความกลัวได้อะ ทุกอย่างอะก็คือจบ ทุกอย่างก็คือดี คือสิ่งที่คุณกลัวมันอาจจะไม่เกิดขึ้น เพราะงั้นลงมือทำไปก่อน ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณลงมือทำไปแล้ว แล้วมันเกิดขึ้นก็แค่แก้ไขปัญหาแค่นั้นเอง ถ้ามันป้องกันไม่ได้ ตั้งรับไม่ได้ ก็พุ่งชนมันไป อืม มันจะได้เป็นประสบการณ์ แล้วนำประสบการณ์นั้นน่ะมาใช้ชีวิต มาดำเนินชีวิตให้มันดีขึ้นกว่าเดิม เพื่อไม่ให้มันเกิดขึ้น อืม เพื่อไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกครั้งอะไรแบบเนี้ย เออ ไพ่ก็จะแบบเป็นฟีลแบบนี้เนาะ ของคุณน่ะจะแบบมีเรื่องของการที่แบบว่ากลัวไปก่อน กับเอ่อมีคนพูดจาไม่ดี toxic ใส่คุณอะไรแบบเนี้ย มันก็เลยทำให้คุณแบบว่าค่อนข้างที่จะกังวลระแวงอะไรแบบเนี้ยแบบไม่กล้า ไม่กล้าที่จะแบบทำไม่กล้าที่จะแบบลองอะไรแบบเนี้ย แต่บอกเลยว่าเมื่อไหร่ที่คุณก้าวข้ามผ่านความกลัวคุณไปได้อะ ผลของการกระทำคุณน่ะจะได้รับการตอบแทน คือมันไม่มีทางที่แบบว่าคุณทุ่มเทแรงกายแรงใจไปขนาดนั้น แล้วคุณจะไม่ได้ผลตอบแทนกลับคืนมานึกออกเปล่า เออเนี่ยไพ่ก็บอกว่า เนี่ยเพราะคุณทุ่มเทมันไง คุณทุ่มเทแรงกายแรงใจ เพราะงั้นคุณถึงได้รับผลตอบแทนกลับคืนมา ซึ่งแบบคุณเก่งมากจริงๆนะ เรายอมรับเลย การที่แบบว่าคนที่สามารถก้าวข้ามผ่านความกลัวได้ หรือว่ากล้าลองทำในสิ่งที่คุณกลัว หรือว่าคุณแบบความคิดของคุณแบบไปในเชิงลบแล้วอะ แต่คุณก็ยังกล้าที่จะลงมือทำอะ อืม เราว่าอันนั้นน่ะคือความเก่งความแกร่งในตัวคุณมากๆ คุณมีความแข็งแกร่งอยู่ในตัวนะจริงๆ โอเคค่ะ สำหรับชาวราศีพฤษภก็ประมาณนี้ค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวสามารถทัก ไลน์ โอ เอ มาได้นะคะ อ๋อ แล้วก็มองชี่ลืมบอกว่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะคะ จากทุกคนเลย มองชี่ได้อ่านได้รับกำลังใจเต็มเปี่ยมแบบว่าน่ารักมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ ชาวราศีพฤษภเจอกันคลิปหน้านะ